เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เรากลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะจ๊ะก็วันนี้เราอยู่กับพี่บอย kyoyakunch กันอีกเช่นเคยนะครับก็มีน้องๆขอบอกว่าอยากให้พี่เล่นมินิเกมพี่ก็จะมาเล่นให้ก็วันนี้เราจะมาเล่นปาร์ตี้เกมกันนะฮะ
โอ้
อะไร
โอ้ปาร์ตี้เกมเนี่ย
เออเออเฮ้ยไปเถอะไม่เราไม่ตอบโต้อะไรทั้งนั้นเรากดแม่งเลยปาร์ตี้เกมไปเลยครับผม
กรุณาพูดภาษาอังกฤษ
กรุณาพูดภาษาอังกฤษเออก่อนเข้า search มาอีกอีกฝรั่งอ่ะมันแบบไป
เมื่อกี้ เออ
translate มาแล้วมันมามีภาษาไทยกับผม
คือแล้วมันก่อนอันนี้มันเขียนอะไรไม่รู้มันบอกกันเวลาร่วมเพศ
ใช่ใช่เออ
เรา
Google มันแปลเออนะ
เออมัน เออนี่คือก้นมันอ๋อเข้าใจแล้วเหรอประเทศอื่นมันก็แปลมั่วเหมือนกันไอ้ Google ลี
อืมนั่นแหละโอเคมาแล้วด่านแรกอุ๊ย
โหแล้วกูอยู่ติดมุมเลยเฮีย
บอยด่านนี้บอยต้องขี่ไก่เข้าวงให้ได้
อันนี้อันนี้ขี่มึงเนี่ยทีไก่
อืม ไม่ใช่โธ่
มัน
ไปเลยพอแล้ว
โอ้โหแต่แดนแต่แดนแต่แดน
บอกเลยว่าปิงมากก็อาจจะแบบเล่นยากหน่อย โอ้โอ้ยรถเร็วแซงทางโค้งโอ้ย เออเอ้ยเอ้ยยังไม่อยากพลาดอ้ายพลาด
อ้าพลาด
มันปีงอะทุกคนโอเค
ไม่ใช่เอ้ยโทษเหรอทีอีมึงก็เจอกเองทีอย่าทำกู
เออโทษหมดอะตอนนี้ บอยไปแล้วตามไปบอยได้ก็พอใจแล้วเออ
อดีอดีอดีมึงแซงดูเหรอ
ไปแล้วไอ เอออ้ายเลยเลยเอออ้ายโอ้โหเลยอะ
กูเลย
ฝรั่งเขาไม่ปีนกันเขาไปนำหน้ากันแล้วป่ะบอยอย่ายอม
ไอ้พวกเน็ตดี
อย่ายอมอย่ายอมอย่าหยองอย่าหยอง ไปไปเอ้ยมันติดมันไม่ไปอะครับ
ไอ้เหี้ยติด ติดเน็ตกู
เออเออเน็ตมันกับเน็ตกูก็ไม่ต่างกันตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะฮะเออมาแล้วผมมาแล้ว
ไอ้เน็ตกระจอก
โอ้ยผมเร็วมากตอนนี้โอ้ยผมพลาด โอ้โอ้เฮ้ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วฮัลโหล หูยังโหดอ่ะ
เฮ้ยล่วง
เออไปแล้วเอ้ยไอ้บอยชนทำไมล่ะ
เอ๊ะมึงชนกูก่อนน่ะ
ฝรั่งมันเข้าเส้นชัยไปแล้วเออเอ้ยจะรอเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเราขอนำเธอได้ไหมผู้หญิงข้างหน้าโอ้ไม่
ไอ้เหี้ยตั้งใจ
ไม่ใช่ใจนิดเดียวโอ้ไม่ทันอ่ะ
โอ้อะไรวะกูอยากดูอันดับสิบจังเลย
โอ้เสียดายโอ้ย
โหอันนี้ง่ายๆ
อันนี้รู้ใช่ว่าทำยังไง อันนี้ก็คือมินิเกม
ให้หลบบนหิมะข้างบน
รู้ได้ไงว่าเก่งจังวะโคตรเก่งอ่ะ
ให้หลบจาก มันจะมีเนี่ยหักเป็นหลบใต้ไม้กระจอก
นี่ ใช่เหรอหลบใต้ไม้เหรอ
เออเขาบอกว่าถ้าอยู่หลบใต้ไม้เราจะรอด
ออกมามาเออโอ้โหแบบชิวๆอ่ะด่านแรกยังชิวๆอยู่หลังๆที่ผมบอกเลยตีกันยับเนี่ยไม่รู้ wave ประมาณ wave แปด wave เก้าอ่ะตีกันยับแน่นอน
อย่า อย่ากดชิปนะไว้ทีมันจะโดนตูดเรา
ทำไมอ่ะ อ่ะชนหน่อยกดชิป ไม่เห็นเป็นไรเลย
เฮ้ยกูโยสาวด้วย
อีฟ้องเมียมัน
เอ้ยวันนี้ หึงกูละสิหึงกูละสิ
<laughs> ไม่ได้หึง
หึงกูละสิ
<laughs>
หึงก็บอก
ชิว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 ๆมา
เอ้า
อ้าวอ้าว kyoyakunch ตายโอ้โหกากมาบอยทำไมบอยกากงี้วะรับไม่ได้แบบ
กูว่ากูก็อยู่ในที่ที่มันไม่โดนแล้วนะ
<laughs> ทุกคนครับบอยแพ้แบบมินิเกมแบบแค่เนี้ยครับทุกคนคิดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงดู late game
เดี๋ยวเราเรายังไม่กันสักดาวเลยนะจ๊ะ
ไม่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 
โอ้มันเริ่มเร็วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอ้าว
late game สิ
ทันอยู่ทันอยู่โอ้ยวันนี้ตีก็ได้แล้วโอ้ยอย่าอย่าแล้วโอ้ยเอาตายอ่ะ
โอ้ยทีกระจอกว่ะทีกระจอก
โหมันตีกันได้ปะล่ะ
กระจอก
มันตีกันได้อ่ะโอเคเราลุ้นกันเอา
ไอ้กระจอก
โอ้โหไม่ได้ดาวอีกแล้วอ่ะโอ้โห
ไอ้กระโอ้ my god มันเกมเหรอ
อันนี้มินิเกมครับของ
อ๋อครับตาม
อืม
โอ้ยเฮียไปโคตรเกลียดเลยเชด
มาไม่รู้ว่าจะทันชาวบ้านเขาหรือเปล่าปึ๊บมาอย่างแรกครับอ่า iron ครับผมหมวก
หมวก
iron ปึ๊บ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 โอเคหกอันใส่เตาเผาปึ๊บได้เหล็กมาครับเป็นหมวก
ทีทำไมทีเร็วจังอะครับไอ
ปึ๊บเสร็จแล้วครับได้หมวกแล้วครับผมเก่งไงฮะส่งของส่งโอเคต่อไปครับรองเท้าทองหนึ่งสองสามสี่ เอาสี่
ทีบอกด้วยดิอะไรอะไรอะไรข้างนำหน้าอีกอะ
ไม่รู้ไม่บอกโอเคส่งต่อปึ๊บเอ้ามันไปใส่รองเท้าไอ้มันโดด auto มันจะโดด auto ทำไมเนี่ย เอามันไม่ส่งของให้อ่ะโอเคส่งละ
ทีครับ ทีทีบอกก่อนต่อไปอะไร
ต่อไปหมวกทองจากถัดรองเท้าทอง
อ้าวเฮียมึงบอกหมวกทองพวกกูครับหมวกทองเลย
<laughs> โอ้ย ปึ๊บ โอเคผมช้าเพราะมันโดด auto อ่ะโถต้องโทษโดด auto เนี่ยมันเปิดไปให้อ่ะนะมันโดดแล้วมันส่งของไม่ได้
คิดโทษต่อเราอะ
<laughs> มัน craft มัน craft พวกอุปกรณ์ทองรัวๆเลยเว้ย นี่ มันมีคนนำเราอยู่นะจริงๆเราต้องนำแหละแต่ว่ามันแบบมือมัน
ไอ้
มันโดดเองอะนะ
ทีมันเอาหมวกกูไปเลยกูสาครับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเรื่องของหมวกตอนนี้ตัวใครตัวมัน ปึ๊บโอเค
ตอนนี้อะไรตอนจะหมวกคืออะไร
ต่อจากหมวกคือเสื้อเกราะมั้ง
เสื้อ
มึงถามกูทำไมเนี่ย
มึง อยากโกง
<laughs> ปึ๊บโอ้ยมันมีคนเสร็จไปแล้ว เออต่อไปเอ้ยเราเสร็จแล้วเย้เราเสร็จคนที่สองว่ะบอยอื้อหือบอยถึงไหนแล้วอะนะอ้าวเรียบร้อยจบคีย์ผมได้ที่สองอะครับผมโอ้โหบอยยังไม่ได้สักดาวเลยแบบ
คือ คือเข้าใจป่าวว่าตอนแรกคือกู
บอยก็แบบยังไม่ได้เสียเสี้ยวหนึ่งของผมอะนะ
คือกูมึงบอกหมวกเว้ยกูกูก็คาบหมวกแล้วกูลืมไปกูต้องคาบรองเท้า
<laughs> โอเค
ไอ้เลวไอ้ขี้โกง
ก็อยากถามอยากช่วยไม่ได้อันนี้มินิเกมเก็บแต้มนะต้องฆ่าสัตว์มันจะมีติดลบด้วยนะนี่ไปโวนะฮะปุ๊บปุ๊บเอ้ยไอไอเล็กมันแย่งวัวตู
กูจะฆ่า
ไออเล็กเอ้ยวัววัวรอด้วยเออเรียบร้อย น้องหมูน้องหมูจะไปไหนเออเออเออจังหวะนี้เราไม่รู้ว่าใครได้ที่หนึ่งเออวัววัวโอ้เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอ้โหทำไมแต้มผมแค่นี้ผมว่าผมตีเยอะนะ แสดงผมโดนลาดวัวแน่ๆเลยเนี่ยวัวผม โอ้ย วัวผมโอ้ยโดนลาดวัว
โอ้ย
โอ้ยโดนลาดอ่ะโดนลาดบ่อยมากอ่ะ โอเคโอ้ยเผื่อไปตีตัวลบห้าสิบ โอ้ย โอ้ยไม่ได้แต้มเลย
กินไอ้ไข่นี่หว่าไอ้ไข่อย่าแย่งกู
ใช่เหรอ
เออ
ไม่รู้ไม่ดู บอยมันจะหลอกล่อเราให้เราเสียเวลานะโอ้ยตีลบห้าสิบเลยแพ้แล้วเนี่ยโอ้ย
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ไอ้เหี้ยเกมมุงถวย
อันนี้มันโดนแย่งบ่อยอ่ะ
อ้าวนี่กูจะไม่ได้สักดาวจริงเนี่ย
<laughs> เออ
เกมนี้เป็นไม่ได้เกมที่ห้านะโอ้โหและอันนี้กูโคตรเกลียดเลย
อันนี้มินิเกมเราจะต้องโดดเก็บแต้มอ่ะโดดตรงแทนบุรีน่ะโอเค ปึ๊บ อ่าถ้าเราอยากได้สีแดงเราต้องเก็บใยแมงมุมขึ้นไปนะครับถึงจะได้
คนรู้ได้ไงคนเก่งยัง
ผมเก่ง
สมมติที่เป็นผัวกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไม่ได้เอ้ยเก็บไม่ได้เนี่ยเราต้องเก็บไอ้บูทไอ้ใหญ่ไปไอ้โดนแย่งเดี๋ยวอ่ะเฮ้ยมันมันไม่เก็บให้อ่ะ อะไรเนี่ย ฮะ
เฮ้ยอยู่ดีก็ได้บุญบน
มันไม่เก็บให้โอ้โหอย่างดีเลยอ่ะ
เน็ตกู อย่าใช้เน็ตสามี
โอ้ โห
กูไม่ได้อีกแล้วเกม
ผมไม่ได้เหมือนกันนะ โอ้โหมามินิเกมกระโดดปลากลัวโอ้ชิวๆ
โอ้ปากลัว กูมั่นใจว่ากูชนะมึงแน่นอน
เหมือนกันเหมือนกันวัดกันก็จะได้ที่หนึ่งผมแบบไปพลาดสักนิดหนึ่งแน่นอนอ่ะ
พนันเปล่าพนันเปล่าใครได้ที่หนึ่งพนันเปล่าครางชื่อกูใครชนะครางชื่อของฝ่าย
อ่า <laughs> ต้องคนชนะเลยเหรอ
เอาเปล่า เออ
อึบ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 ไม่ตกครับไม่ตกไม่ตกไอ้ตกไอ้ ที่หนึ่ง
ก็ที่หนึ่งที่หนึ่งเหรอ
โอ้ยตกตอนดาดบันไดอ่ะโถเอ้ย
ถ่ายคลิปครางชื่อกู
โอ้ยตกอีกแล้ว
ก็ที่หนึ่งก็ที่หนึ่งวะนะ
เราใจเราต้องใจเย็นเรารีบร้อนไปหน่อย อึ๊บโอเค ไปต่อปึ๊บปึ๊บโอเคตรงนี้ต้องใจเย็นๆโอ้ยไม่ติดอันดับ
ทีดูที่หนึ่งดูที่หนึ่งใครวะที่หนึ่งดูแหกตาดู
แหกตาด้วยโอ้โห
แหกตาดูเพื่อน แหกตาดูแหกตาดู
ไม่ได้แต้มเลย
พอดีพี่เล่นปากโกมากกว่าสิบด่านนะโอ้ยเชี่ยด่านนี้
โอ้โหร้อนมากอันนี้คือเราต้องไปตรงกลางให้ได้เห็นแสงกันป่ะเออนั่นแหละ
นั่นนั่นในนี่นัวแสงของประภาคารหน่อยแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่เปล่า
อะไรครับ ไม่ใช่มั่ว
มันจะมีมันจะมีความห่วงใยของเราอยู่ในแมปนี้ด้วยนะมันจะคอยฆ่าเรา
ไม่มันไม่ได้ห่วงใยมันแค่อยากจะให้เรากลับไปเกิดที่บ้านเกิดเราไว้
อ่ะเหรอ
ใช่
โอเค เฮ้ยทางนี้ทางตันอย่าไปเข้าอย่าไปเข้าอึ๊บปึ๊บ แม่น้ำเอ้ยจะถึงตรงกลางแล้ว
แล้วกูหลงทาง
What the มีคนไปถึงตรงกลางแล้วบอยอย่ายอมอย่าหยองโอ้โหสองคนแล้ว ทางไหนเอ้ยสามคนแล้วว่ะ
กูมาถึงแล้ว
ชิบหายแล้ว เอ้ยยังไม่หาทางออกไม่เจอเอ้ย
อย่างนั้นก็น่าจะได้ถึงดาวแล้วมั้ง
ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหมาถึงหลังชาวบ้านเขาเลยเนี่ย
เราแค่ยื้อให้ทีไม่สามารถได้ดาวเราก็ชนะแล้วเพราะมันมีสองเรามีสาม
คือถ้าคนที่มันแบบเข้าไปทันสามอันดับนี่คือแบบไปต่อไม่ได้เลยคือจบเลยนะฮะ
ก็กูมีห้าดาวแล้ว
โอ้ห้าดาวมึงได้อันดับสามไม่ละมึงมันอันดับสามมันเก้าอ่ะ
ไม่ยังไงกูชนะมึงมึงก็ต้องครางชื่อกู
อันนี้เราต้องโดดไปแล้วมันคือจะ mark จุดให้เราอ่ะคือเราต้องให้ได้เยอะที่สุดแค่นั้นแหละมา ปึ๊บยังไม่เคยเล่นเหมือนกันอันนี้แต่รู้นะเพราะเก่ง
เอ้า อ๋อ โอ้ดูคนเรา
มา ก็คือใครลงเร็วสุดคนนั้นก็นั่นแหละ แต่ตอนนี้เราไม่ติดอันดับเลยคือแบบทุกคนแม่งลงเร็วทุกคนเลย
ไอพวกเน็ตฝรั่งมันดีเว้ย
แล้วบอยอย่าไปโดนสีคนอื่นนะคือถ้าโดนนี่คือนั่นไงโดนแล้วกูกลับมาแบบนี้ไงโอ้โห
แล้วแล้วประเด็นคือแล้วประเด็นคือโดนสีกูแดง
มึงรู้ได้ไง <laughs> เก่งจังวะ
ก็สีก็สีแดงของกูแล้วกูโดนโดดกูเดินตามหลังมึง
อ้าวอย่างนี้อย่างนี้กูไปบล็อกทางดีกว่าอืมมา เจ้าเหรอเคียวยักษ์คุงอ้าวกูโดนสีมึง
จะแหละเคลียร์ยะเคิง
เอ้ยโอ้โหมันก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค มันไม่ได้ยากหรอกเราใจร้อนไปหน่อย
เอื้อกูโดนอ่ะ
อืมกากว่ะ <laughs> เอ้ยเราติดอันดับแล้ว
มึงโดนกี่ทีกูโดนรอบเดียวไอ้ฟัก เออโดนสีมึงไอ้
จะหมดเวลาแล้ว ไอ้ยิงโดนสีตัวเอง
อะโดนสีตัวเอง
อีขอติดอันดับได้อ้าวไม่ติดอันดับเลยอะเอาติดติด
เอ้าทีติดน่ะ
โอ้โหแต่ดาวไม่พอไง
แค่ดาวเดียวก็จบ
โอ้ยเป๋
We are the champion
โอ้โหไม่ชนะคือแบบเล่นยากเออต้องแบบ
my friend
ไวเออเอาง่ายๆโอ้โห
ก็คนผู้แพ้ก็ต้องครางชื่อผู้ชนะนะ
งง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 แปล แปลก่อนที่หาเมื่อกี้งงงงงง
แปลว่า
งงงงง
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้
งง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 ง
ใครที่ชอบก็อย่าลืม
งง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 
กดไลค์และกด subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่พวกเรา
ห้องห้องห้อง
รักพี่บอลที่สุดเลย
ห้องไหนวะ
ไงนี่นี่ก็แปลตรงตัวมากเลยสินี่กูรู้กูฟังออก
เก่งว่ะบอยรู้ได้ไงว่าเราใจตรงกันไปแบบขนาดเห่ายังฟังรู้เรื่องเออแสดงว่าบอยชาติก่อนเป็นหมาเลย
เออ เอ้าแปลว่าตอนในชาตินี้มึงก็เป็นคนเลยเอ้ยเป็นหมาเลย แต่คลิปนี้จบเพียงนี้แหละอย่าลืม stream ผมด้วยบ๊ายบาย